สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆครับนะครับ วันไลออนสากลบริการนะครับครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปีนะครับเข้าปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ด สำหรับการก่อตั้งสโมสรไลออนสากลนะครับวันนี้ก็เป็นวันสากลวันไลออนสากลบริการนะครับอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ของสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับที่เป็นแม่งานสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับรองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดีคนที่หนึ่งครับท่านไลออนพสินสินทุภาชีนะครับ ประธานจัดงานในวันนี้นะครับ และ ขอขอบคุณนะครับประธานโครงการครับไลออนประภพตระพังการนะครับนายกสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับที่เป็นแม่งานสำหรับวันนี้นะครับ
Down in my feet, I've got that lion spirit. Down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.